ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้อยู่กับผม tagoling PT เช่นเคย ซึ่ง ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปเมื่อ วันพุธนะครับผมพอดีว่ามีเหตุด่วนนิดๆหน่อยๆก็เลย ไม่ได้ลงคลิปอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนี้กันดีกว่า ซึ่งถ้าจะถามว่าทำไมผมถึงมาทำคลิป Pet Shop Simulator เพราะว่าอยากจะบอกเลยว่า ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับผมใน Minecraft เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาซื้อของลงสต็อกกันดีกว่านอกเรื่องเฉย อะไรวะเนี่ย โอเคช่างหัวมัน เราควรจะซื้อเป็นแพ็คใหญ่ใช่ไหม95อุ้ย2,000เลยไอ้เหี้ยกูจนอยู่ อ่ะงั้นเอามา5ละกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของแมวผมอยากได้ของแมวอ่ะ ของแมวของแมวไอ้นี่ เอาเป็น Fish with Cat Nip เหรอกัญชาแมวเนี่ยนะ กัญชาแมว อ่ะเอา cat bed ไปก็ได้วะ5อันแล้วก็จะมี กัญชาแมวมาก็ได้ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้มีเลย มันต้องเต็มเท่าไหร่นะ15ป่ะ อ่ะซื้อมา ยังไงก็ได้ฮะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้อุ้ย1,500แม่งกูตายเลย กูตายได้เลยเนี่ย1,500โอ้โหอย่างแพง มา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  เดี๋ยว เราเอาของใส่แล้วก็เดี๋ยว skip night กันดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือพนักงานเรามีใครบ้างนะ พนักงานโอ้ย อุ้ย จ้างแม่ง ก็คือเรามีพระเจ้านะครับผมแล้วก็มีนิโคลแล้วก็มีอลิสัน แม่ง set task เอาเป็นอันนี้แล้วกันส่วน ไอ นิโคให้เป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ผมให้พระเจ้ามาทำความสะอาดด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่ายังไงผมเรียกจีซัสก็ไม่น่าจะดีอ่ะผมเรียกพระเจ้าแม่งเลยง่ายๆนะฮะ มา ของมาแล้วของมาแล้วไหนเรามาดูกันดีกว่าว่า เรามีอะไรบ้าง ก็จะมีไออะไรเนี่ย Bunny Bonanza แล้วก็ อุ้ย cat bed เหรอ ผม หมดแล้วเหรอเนี่ย คือ บันนี่ Bunny Bonanza คือกูหมดแล้วใช่ไหม คือมีแค่นี้เหรอ ทำไมมันน้อยจังเลย มาไม่เป็นไร เอาของ เราซื้อมา5อันอันนี้ถูกต้อง อันนี้เรามีของอะไรต้องใส่ไหมไม่มีโอเค อันนี้เรามีของที่ต้องใส่ก็คือ ไอ cat teasing stick with feather สำเนียงกระแดะมาก ไหนอันนี้อีกแล้วก็ทำไมเรามีอันนี้หนึ่ง ใส่มาทำไมเนี่ย โอ้ตายโอเคตอนนี้นะครับผมก็คือเรามีตังค์อยู่แค่323ดอลลาร์นะครับผม สุดยอดจริงๆอภิมหาคนจนมาทำ ไอ้ ร้านขายสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเรา skip night กันดีกว่า กด skip night ยังไงคุณลืมไปแล้วอ๋ออย่างนี้ แล้วก็แต่ละคนแพงๆทั้งนั้นเลยไอเนี่ยผมอาจจะ ลดเงินเดือนเหลือประมาณ 20ขอลดนะเพื่อนพอดีว่ากูจนไม่ใช่อะไรนะ นี่มาแล้วพนักงานพ่อหนุ่มเสื้อเหลือง3คนของเรา สุดยอดเลยแต่ว่าพนักงานคือเราจะไม่มีผู้หญิงจริงๆดิเอ้ามีผู้หญิง1คนนี่หว่า นึกว่าเราจ้างแค่เพศเดียวนะฮะ มาซึ่งกระต่ายเราไม่มีตังค์ซื้อน้องกระต่ายเพราะฉะนั้นก็ ตามเวรตามกรรมแล้วลูกนะ แล้วก็ น้องปลา มีน้องปลาตัวหนึ่งนิ่งอยู่นะครับผม2ตัวด้วยซ้ำนะฮะกำลังจำศีล บ้าไปแล้วปลานิ่ง อุ้ยแล้วดูหน้าน้อง <laughs> ดูหน้าดี โคตรน่ารักเลย โอเค เอาล่ะพวก มึงมาแต่ละทีนี่มึงแบบมาเดินเล่นในร้านกูใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกพนักงานทำความสะอาดเนี่ย โอเค 8:05แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เวลาเปิดร้านคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าที่เดินผ่านไปมึงกลับมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะเอาถุงไอ้ถุงพลาสติกนี่ฟาดหัวมึง มึงก็ได้วะ ผมยังจำไอ้นั่นยังไม่ลืมเลยไอ้ที่ขโมยของร้านผมไปอ่ะ ก็ตอนนั้น comedy ดีนะฮะเพราะฉะนั้น โอเคใครไม่เข้ามา กูตบมึงตายแน่ มันถึงคนที่เดินต่อไปนะ ใครเข้ามากูให้ทิป10ดอลลาร์มาเข้ามาเข้ามา เข้ามา ไม่ใช่พวกมึงกูพูด10ดอลลาร์ปุ๊บมึงเดินเข้ามาหากูเลยนะ คุณลูกค้าเข้ามาเฮ้อะขอร้องฮัลโหล เข้ามาเฮ้อะกูยิ่งจนๆอยู่มาซื้อของร้านกู please นี่สงสัยเขาจะมาร้านเราโอ้โหมาจริงด้วยเอาไปเลยครับคุณ10ดอลลาร์คุณมารับ10ดอลลาร์ก่อนคุณ อ๋อไม่ต้องการความช่วยเหลือโอเคก็ได้ไอ้นี่หญิงแม่งคุยด้วยไม่คุยด้วยแม่งไร้มารยาทไอ้พวกนี้เพราะฉะนั้น เลือกซื้อได้ตามสบายนะครับผมมีทั้งไอ อาหารน้องต่ายนะครับผมแล้วก็จะมีเตียงของน้องแมวแล้วก็ อาหารกระป๋องน้องต่ายนะครับผมแล้วก็มีไอ Stick with Laser ที่เป็นของเล่นน้องแมวด้วยนะครับผมสามารถเลือกซื้อกันได้โอ้สวัสดีครับผมคุณลูกค้าทั้งทุกๆคนวันนี้มากันล้นหลามกันเหลือเกินนะครับผมแล้วก็รีบๆซื้อแฮมสเตอร์กูด้วยกูไม่มีตังค์ซื้อแฮมสเตอร์ตัวใหม่แล้วเพื่อนรีบๆซื้อเถอะกูขอร้อง please โอ้โหแล้ว1ชั่วโมงกูเสียตังค์ไปแล้วเรียบร้อยไอเวนเลย โอเคครับผมคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อกันได้ตามสะดวกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ตังค์กูติดลบ197ดอลลาร์เลยสุดยอดจริงๆเลยกูแม่งเฮ้ยคนนี้ทำงานเร็วเว้ยดีดีดีถือว่าดีถือว่าดีแล้วก็น้องปลาเราน้องปลาเรายังติดบั๊กเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ เงินเราก็ติดลบ147เท่าเดิม อ้าว ร้อย 251แล้วสุดยอดSecret Facer ตอนนี้คือแบบว่า popular มาก อุ้ยแล้วน้องต้องการอาหารใช่ไหม อ่ะงั้นเอาอาหารไป เอาอาหารไป มีใครต้องการ refill อาหารไหมไม่มีเพราะแฮมสเตอร์กูโดนซื้อไปหมดแล้ว ว้าวอยากจะบอกว่าตอนนี้คือ เงินกูติดลบ344น่าดีใจเหลือเกิน สุดยอดจริงๆเลย แม่งเลย อุ้ย1,500 1,500 1,500สุดยอด แฮมสเตอร์ตัวหนึ่ง1,500กระต่ายตัวหนึ่ง2,000แฮมสเตอร์ตัวเล็กกว่ากระต่ายอีกนะ ทำไมมันแพงกว่าวะหรือว่ามันดูแลยากกว่า อู้ได้1,100แล้วสุดยอด ขอบคุณมากครับผมคุณลูกค้าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้เงินเราเยอะกว่าตอนแรกนะครับผม 2,319 ดอลลาร์ ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ว่าเราจะไม่ซื้อปลาตอนนี้นะ เพราะฉะนั้น เราซื้อของมาเพิ่มไหม ยังดีกว่า รอร้านปิดนะครับผมเราค่อยซื้อของเพิ่ม เพราะว่าถ้าซื้อของเพิ่มตอนนี้มันเปลืองตังค์ ถึงแม้เราจะเปลืองตังค์ต่อก็ตามนะครับผม เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่า ผมไม่ชอบเสียงบรรยากาศข้างนอกตรงที่ว่ามันจะมีเสียงอะไรไม่รู้เหมือนเสียงจักจั่นอะที่ไหนได้แม่งเป็นเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ลองไปฟังมาละ ไหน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 มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ปะ ก็เข้าเหมือนเดิม มา ร้านเราน่าจะติดแอร์ด้วยนะ เอาจริงๆ แต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อแอร์นะฮะ แค่คอมเพรสเซอร์แอร์ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยตอนเนี้ย ถึงแม้มันจะประมาณ300ดอลก็เถอะ ไหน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  หมดแล้ว <laughs> กูต้องเสียตังค์ อ่ะ เอานี้ไปก่อน2ตัว ไป เอาไปก่อน2ตัว กระต่ายไว้ก่อนนะ เพราะว่า อุ้ย คุณลูกค้า สวัสดีครับ ยัง อ๋อ เดี๋ยวต้องการอะไรเนี่ย เราไม่มีอันนั้นนี่ เราไม่มีอันนั้น เรากดผิด ผมไม่ได้มอง ผมนึกว่าแครผมนึกว่าไอ้นี่ stick with feather
อะฮะ
ไหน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  อันนี้เขาซื้ออะไรบ้างอะอยากรู้ อยากรู้ ขอเจกหน่อย ปลา1ตัว กูว่าทำไมปลาที่ว่ายน้ำได้ของกูหาย แม่งเหลือแต่ปลาจำศีลในเวน 1,182ไม่เร็ว ไม่เร็ว ไม่เร็ว เมื่อไหร่จะ4โมง กูอยากรีโนเวทร้าน ด้วยเงิน900อุ้ย 2,100 ขอบคุณมากครับผมคุณลูกค้า แม่งเลย ตอนนี้คือแบบว่ากระต่ายคือหมดแล้วนะครับผม มา กูได้เวลาทำงานอีก ทำงาน คือกูจะได้เงินป่ะ ถ้าเกิดว่ากูทำงานแบบเนี้ย หรือว่า part time worker เอ้ย พูดถึง part time worker ผมอยากเล่นนะ แต่ว่าผมยังแปลอังกฤษไม่ค่อยคล่อง แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อด้วย part time เหี้ย โอ้ย ไอ้นี่ หยุด มึงขโมยของกูอีกแล้วใช่ไหมฮะ เหมือนคนที่แล้วใช่ไหม ฮะ มึงเป็นญาติกับคนที่แล้วใช่ไหมฮะ ที่มึงขโมยของกูอ่ะ มึงจะโดน เดี๋ยวมึงจะโดน ไอ้เวน ไอ้พ่อมึงตามตำรวจแหกโค้งใหม่แล้ว ไป มึงไปกินข้าวแดงในคุกซะไป คุณตำรวจครับ อยู่นี่ครับ มึงรีบเดินหน่อยก็ได้เพื่อน คนร้ายอยู่ตรงนี้เลยนะมึง ตำรวจกูผอมยังเลย ไป ดูหน้าตำรวจดิ ไม่ก็ ไปกินข้าวแดงในคุกซะมึง คือมึงจะไม่เดินตามแบบใกล้ๆเลยเหรอ มึงกลัวคนร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ยช่างหัวมาแล้วกัน มา มีใครต้องการให้ช่วยเหลืออีกไหม โอเค คุณลูกค้ามาตรงนี้เลยครับผม We keep going looking มานี่ครับผม ตรงนี้เลยฮะ คุณลูกค้า มีแต่คนสายตาสั้นทั้งนั้นเลยแถวนี้ มาฮะ โอเค thank you ขนาดกูสายตาสั้นนะเนี่ย กูยังแบบ ขนาดกูสายตาสั้นกูยังมองเห็นเลยว่าอะไรตรงไหน ไหนไหนไหน คนนี้อีกแล้ว หา Cat Bed เหลืออันเดียวพอดีนะครับผม Limited Edition เลยฮะ อันนี้ เพราะฉะนั้น โอเค ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวกูทำความสะอาดเองเพื่อน กูแย่งมึงทำความสะอาด มึงต้องทำความสะอาด เพราะฉะนั้น กูจะทำเอง แล้วก็ไปไกลๆตอนที่กูทำความสะอาดด้วยไอเวน เดี๋ยวกูตัดเงินเดือนแม่งเลย อ้าว คุณลูกค้าว่าไงครับผม แม่งเดินอย่างรวดเร็ว อาหารน้องต่ายเหรอครับผม ตามมานี่เลยฮะ กูวิ่งเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ตรงนี้สามารถมาเลือกได้กันได้เลยครับผม คือมึงสายตาสั้นขนาดนั้น มึงก็ไม่ต้องมาเลือกก็ได้เพื่อน มึงไปตัดแว่นก่อนจะดีกว่า 4 ดาวแล้ว ร้านผมสุดยอดเลย แม่งร้านดีสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองพื้นสีฟ้า ไม่ฟ้าก็เขียวอะ ไม่รู้แยกไม่ออก ตอนนี้ 5,500 แล้ว แม่สุดยอดจริงๆ ร้านเรานี่แบบ popular จัด เพราะว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะครับผม เพราะมีร้านเดียวในชุมชนนะฮะ อาจจะมีร้านเดียวในเมืองด้วย เพราะว่าดูดิ ดูจากตึกก็รู้เลยว่าอยู่ในเขตเมือง ไหนไหนไหน ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแมว ถ้าเกิดว่าเรามีแมวให้ขายนี่ก็แบบว่า ผมก็อาจจะขายแมวด้วยนะ แต่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบว่า เรียกว่าอะไร ไอ โปรโตคอลนะครับผม ก็คือ ไม่สามารถที่จะแบบว่า ซื้ออะไรได้นอกเหนือจากที่เขาให้มานะครับผม เพราะว่าผมซื้อแบบฟรีมา ไม่ ผมโหลดแบบฟรีมา ไม่ได้โหลดแบบเสียตังค์มา ถ้าโหลดแบบเสียตังค์อ่ะ ผมฟีเจอร์คือมันครบครันหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ พนักงานกูต้องการเบรกอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย มึงต้องการเบรกเยอะเกินไปแล้วนะเพื่อน shop closed แล้วนะครับผม ตอนนี้มึงรีบๆออกไปก่อนที่กูจะฆ่าพวกมึงให้ตายทั้งหมดนะ มา แล้วก็จึบจึบจึบ เหลือ 3,500 ซื้อของต่อ ซื้อของอีกแล้ว ร้านปิดปุ๊บกูซื้อของเลย ไหนดูซิมีอะไรน่าซื้อบ้าง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้แล้วนะครับผม อันนี้ แป๊บนึงผมเอาอันนี้ออกก่อน จึ๊บจึ๊บ เอาออกให้หมด โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ เอาออกให้หมด แล้วก็อันนี้เอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะขายผลิตภัณฑ์แมว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้พวกนางกลับบ้านได้เลยแล้วกัน หลังจากออเดอร์นี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมทำเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่ต้องซื้อไหม เดี๋ยวเราจะขายผลิตภัณฑ์แมวด้วยแล้วกันเนาะ ซึ่งที่เราจะซื้อก็อาจจะมี แป๊บนึง เดี๋ยวเราดูก่อน ปลาเหรอ อาหารปลาก็ได้มา 15 กระป๋อง แล้วก็เดี๋ยวผลิตภัณฑ์แมว Kitty Plate Beef 15ผลิตภัณฑ์น้องหมา ไอ้ Puppy Puff Pork 15 ก็รวมกันเป็น 2,001 โอเค เราขายแค่พวกนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันเยอะเกินไปก็ผมว่ามันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็รอไป เดี๋ยวเราลองปรับปรุงร้านก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรให้ปรับปรุงอีกไหม ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรให้ปรับปรุงแล้วนะ นอกจากว่าเติม shelf เติม มันอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย โอเค เติม shelf ได้แค่นี้นะครับผม ซึ่งก็น่าจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรให้เราใส่เข้ามาได้อีก มันมีแค่ bunny fish tank แล้วก็ไอแฮมสเตอร์เนี่ย อันนี้ staff room ก็คือจะเป็นห้องไม้เท้าเหรอ <laughs> เราเล่นมุก เราอย่าเล่นมุกไม้เท้าดีกว่านะผมว่า staff ก็แปลว่าไม้เท้านั่นแหละ เออ ช่างหัวมันเถอะ เรา อันนี้คือ toilet เราไม่จำเป็นต้องมี toilet ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น คือมันก็ไม่มีอะไรให้เราใช้แล้วอะ เอ๊ะ เดี๋ยว trash can speaker speaker ได้ไหม เดี๋ยวเราใส่ speaker ตรงนี้ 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 มันก็เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง โอเค สอง จึบ แล้วก็จึบ แค่นี้พอนะครับผม เราใส่แค่ speaker นี่แหละ เพราะว่าเราไม่ต้องการอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม แล้วก็ของเราได้แล้ว สุดยอดเลย เอามานี่ เพราะว่าเราใส่ speaker ด้วยนะครับผม เผื่อว่าเราจะได้แจ้งอะไรกับลูกค้า แต่ว่าคือตอนเนี้ย speaker เราเอามาก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม เพราะว่าเรียกว่าอะไรอะ เราไม่มี <laughs> ไมค์ อ๋อ ไมค์อยู่นี่เหรอ อ้าว กูได้ใช้ speaker แล้วเว้ย <laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เจ๋ง เยี่ยม สุดยอด แล้วอันนี้คือใช้ อ๋อ บิน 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 โอเค เฮ้ย ถือว่าดี ถือว่าดี สุดยอด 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 โคตรเจ๋งเฮีย มา เดี๋ยวเราเอาของลงสต็อกก่อนดีกว่า ก็คืออย่างแรกเลย เรามีอะไรให้ใส่ไหม เฉียบแม่งเลยยังเหลืออีกเหรอ ไหน มีอะไรให้ใส่ไหม Poppy Puff Pork แล้วก็จะมีไอ้ Kitty Beef เราเหลือ Kitty Beef อีกเยอะเลยอะ เราเอาไงดี เอาจริงไอ้พวกเนี้ยเราสามารถใส่ใน shelf เล็กได้นะ เอาจริงๆ ได้ปะ มันใส่ shelf เล็กได้ แล้วกูมาใส่ shelf ใหญ่ทำแมวเลยเนี่ย อ่ะ เอาพวกนี้ใส่เข้าไปให้หมดเลย ปลา เรียบร้อย15กระป๋องก็น่าจะโอเคนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ shelf ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้หมดเลย จึ๊บเอาออกให้หมด แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็น บันนี่แล้วกัน แล้วก็ไอ้ตรงนี้ด้านบน ผมจะใส่เป็น น้องหมา ผลิตภัณฑ์ของน้องหมา อันนี้ได้2 4 6 8 2 4 6 8โอเค ถือว่าเราสามารถใส่อันนี้ได้2ชั้นเรียบร้อย easy โคตรง่าย ใครมันพี่เรียนเข้ามาร้านกูตอนร้านกูปิดน่ะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้เพราะว่าเราไม่อยากซื้ออะไรเยอะแยะ แต่ว่าซื้ออีกหน่อยก็ดี ก็คือเดี๋ยวเราจะซื้อของน้องบันนี่อีกนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ มันจะเป็นแบบกระป๋องอย่างเดียวเลยอะเอาเป็นว่าเราซื้อ เป็น ถ้วย ชามของน้องแมวไหมหรือว่าจะเอาเป็น เฮ้ย บ้านแมว บ้านแมวแต่ว่ามันต้องใช้ไอเนี่ย ตัว ฐานเรียกว่าอะไรอะฐานรองไหม ไม่รู้แต่ว่าเราไม่มีนะครับผมเราไม่สามารถซื้อได้ เพราะฉะนั้น ก็ ใครมันพี่เรียนเข้าร้านกูอีกเนี่ย กระบะทรายแมวไหม กระบะทรายแมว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 เฮ้ยมี kitty litter ด้วย cat bowl แล้วกันนะครับผมเอามาสัก15ชั้นนี้พอ เราไม่ต้องการอะไรเยอะมากมาย คือมันจะไม่มีเสียง sound effect อะไรจริงดิตอนมันมาไอ้เหี้ยเพิ่งจะมาถึง แม่งไม่มีเสียงส้นตีนอะไรเลย อ่ะ refill food and water ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว เราซื้ออะไรมาวะ อ๋อใช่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 ชามแมว ชามข้าวแมว ชามข้าวแมว แล้วก็ หมดแล้ว โอเค มา skip night แล้วก็ไปเริ่มวันต่อไป แต่ว่าผมคิดว่านะ ตอนนี้คือน่าจะหมดเวลาในการอัดของผมแล้วผมขออนุญาตมาปิดคลิปข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือผมต้องตัดแล้วก็ ลงในวันศุกร์นะครับผม เพราะว่า วันนี้คือเวลาอัดคลิปน้อยมากนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันวันด้วยนะครับผมตอนนี้คือขออนุญาตปิดร้านก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่าตอนนี้มันเวลามันเลยมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะครับผมแล้วผมต้องไปตัดคลิปแล้วก็แถมต้องตัดคลิป short ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย